ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ คลิปนี้นะคะใช้ประกอบการเรียนในการทำแบบฝึกหัดคู่กับหนังสือ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และก็แบบฝึกหัดด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อหยิบแบบฝึกหัดมาพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ หน่วยแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือหน่วย Starter นะคะ Starter Unit นะคะ ชื่อว่า Are you ready นะคะ Are you ready คุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ พร้อมหรือไม่นะคะ ค่ะ นะคะ เป็นชื่ออันนี้เกี่ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์เขาสั่งว่า What can you see นะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้างนะคะ 5 นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ นักเรียนเห็น teacher ไหมเอ่ย มี teacher มีอะไรคะ มี student มีคอมพิวเตอร์ มี scissor มี blackboard มีอะไรอีกคะ มี pen มี pencil ใช่ไหมคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ถัดไป อ่ะ นักเรียนลองมาดูสิคะว่านักเรียนเห็นเหมือนคุณครูไหมคะ สิ่งที่คุณครูเห็นนั่นก็คือ คุณครูเห็น blackboard นะคะ คุณครูเห็น blackboard คุณครูเห็น desk นักเรียนเห็น desk ไหมคะ คุณครูเห็นคอมพิวเตอร์เจอคอมพิวเตอร์ไหมคะ ค่ะ ต่อไปมี calendar มีปฏิทินไหมเอ่ย ค่ะ ถัดไปมี scissor ไหมคะ chair pen นักเรียนเห็น pen ไหมคะ pencil ruler rubber เห็นไหมคะ มีนักเรียนคนไหนที่เจอคำศัพท์เยอะกว่าครูไหมเอ่ยนะคะ ถ้าเจอนักเรียน short note ไว้ในหนังสือ เดี๋ยวตอนคุณครู ตรวจ ใบงานแบบฝึกหัดที่หนูทำมา เดี๋ยวคุณครูจะบวกคะแนนให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะดูหน้านี้นะคะ เขาบอกว่า ask for those things นะคะ ให้ถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆที่เขาให้มามีอะไรบ้างคะ อันแรกเลยมี ruler ไม้บรรทัด pencil ดินสอใช่ไหมคะ sharpener กบเหลาดินสอ มี rubber หรือ eraser ก็คือยางลบ มี book มี pen มี scissor แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ glue ที่แปลว่ากาวนั่นเองนะคะ ค่ะ นักเรียนลองมาดูเด็กผู้หญิงกับผู้ชายเขาสนทนากันใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายถามว่าตรงกรอบสีแดงถามว่า Can I have a ruler please นะคะ ผู้หญิงตอบไปว่า Yes there you are นะคะ ได้เลยนะคะ ผู้ชายเขาบอกว่า ฉันขอยืมนะคะ หรือว่า ขอยืม ruler หน่อยได้ไหม ผู้หญิงบอกได้ นี่เลยนะคะ ผู้ชายบอกว่า thank you นะคะ แล้วผู้หญิงก็ตอบกลับไปว่า you're welcome ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ในสไลด์ถัดมานะคะ เขาบอกว่า look at the picture and classify them นะคะ เขาให้เราดูรูปภาพและก็แยกประเภทให้ แยกประเภทของคำศัพท์นะคะ ลงในกรอบด้านล่างนะคะ ประเภทของคำศัพท์เขาแบ่งมาให้ 3 ประเภท ก็มี animal animal ก็คือสัตว์ใช่ไหมคะ ต่อมา fruit นะคะก็คือผลไม้ และอันสุดท้ายก็มี sport นะคะ sport ก็คือกีฬานะคะ ให้นักเรียนดูนักเรียนลองดูนะคะคำแรกเลย butterfly butterfly สมควรที่จะไปอยู่ไหนคะ butterfly ก็อยู่ใน animal แล้วก็เอาคำศัพท์มาเขียนใส่ตรง แผนภาพ animal นะคะ รูปที่2 strawberry ใช่ไหมคะ strawberry อยู่ในไหนคะ animal fruit sport อยู่อันที่ไหนเราก็เอามาใส่นะคะ ค่ะ ถัดมานักเรียนลองดูในแบบฝึกหัดของเรากันบ้างนะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวสีชมพูนะคะ เป็นแบบนี้เลยให้นักเรียนหยิบขึ้นมา แล้วเปิดมาหน้านี้นะคะ Starter Unit นะคะ ในแบบฝึกหัดเมื่อกี้นี้ก็คล้ายๆกับรูปที่เราเห็นกันเลยใช่ไหมคะ เขาให้เรา look and complete ให้เราดูรูปภาพและก็เติมคำศัพท์ลงในช่องว่างนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะคำถามข้อที่ 1 เขาบอกว่า there are แล้วเขาก็เว้นว่างไว้ แล้วก็บอกว่า student in the classroom นะคะ ก็ถามประมาณว่ามีนักเรียนเท่าไหร่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ข้อ2เราก็ดูนะคะ ข้อ 2 ก็ถามว่า there are study เขากำลังเรียนวิชาอะไรกันอยู่นะคะ ข้อที่ 3 there is a computer on the มีคอมพิวเตอร์เนี่ยวางอยู่บนไหน วางอยู่บน chair หรือบน desk นะคะ หรือวางอยู่กับพื้นนะคะ เราก็เขียนคำตอบใส่ไป ข้อที่ 4 the teacher is บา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 แล้วก็ the class teacher กำลังทำอะไรอยู่ในห้องเรียน ค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ นักเรียนทำถูกไหมเอ่ยนะคะ ข้อที่ 1 ให้ใส่คำว่า six ลงไป เพราะว่ามีนักเรียนอยู่ 6 คนนะคะ แล้วนักเรียนทั้งหมด กำลังเรียนวิชาอะไรคะ ในข้อที่ 2 They are studying math ใช่ไหมคะ เรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่นะคะ ข้อที่ 3 There is a computer on วางอยู่บนไหนคะ วางอยู่บน table นะคะ คอมพิวเตอร์วางอยู่บน table อยู่บนโต๊ะนั่นเองนะคะ ค่ะ number 4 ข้อสุดท้าย the teacher is อยู่ที่ไหนของห้องเรียนคะ in front of ก็คืออยู่ด้านหน้าของห้องเรียนนะคะ อยู่ด้านหน้าของ class นะคะ อยู่หน้าห้องเรียนนะคะนักเรียนสามารถเติมคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ข้อแรกเติม six ข้อ 2 เติม math ข้อ 3 เติม table และข้อสุดท้ายเติม in front of นะคะ ค่ะ ถัดมาข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า circle the odd one out นะคะ ให้วงกลมสิ่งที่ไม่เข้าพวกนะคะ วงกลมสิ่งที่ไม่เข้าพวกเลย มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้เราลองดูสิคะว่าคำไหนที่ไม่เข้าพวก มี strawberry apple ant แล้วก็ pear นะคะ มีสตรอเบอรี่ มีแอปเปิลมีมด แล้วก็มีลูกแพร นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสตรอเบอรี่แอปเปิลแล้วก็ลูกแพรเป็นผลไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ มีอยู่คำเดียวก็คือคำว่า ant มดใช่ไหมคะ เป็นสัตว์ซึ่งไม่เข้าพวก นักเรียนก็วงกลมคำว่า ant มดลงไปนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ มีคำว่า balls sandwich rocket และก็ trainer นักเรียนก็ลองดูสิคะว่าคำไหนที่ไม่เข้าพวก นักเรียนก็วงกลมลงไป ข้อ 3 นะคะ มี crocodile มี tiger มี bear มี giraffe นะคะคำไหนที่ไม่เข้าพวก นักเรียนก็วงกลมลงไป ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ ให้นักเรียนทำลงไปเลยนะคะ ต่อมาในสไลด์นี้ข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่า match the instruction with the picture นะคะ ให้โยงนะคะคำศัพท์ไปหารูปภาพให้ถูกต้องนักเรียนลองดูอันแรกเลย ข้อ 1 นะคะ ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ออกเสียงว่า read นะคะ read read คำนี้แปลว่าอะไรคะ อ่านใช่ไหมคะ ข้อ 2 write นะคะ แปลว่าเขียน ข้อ 3 be quiet แปลว่าอะไรคะ ให้เราเงียบๆหน่อยหรือจุๆนะคะ นั่นก็คือแต่ละคำศัพท์เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร นักเรียนก็ลองดูไปที่รูปภาพและก็จัดการโยงจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ ที่โยงมาแล้วก็คือ live จะมาหาข้อ C ใช่ไหมคะ ต่อมา write มาหา B แล้วก็ be quiet ไปหา A นั่นเองนะคะ ค่ะ ถัดไปข้อนี้เขาบอกว่า match the question and answer นะคะ เขาจะมีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคำถาม เห็นไหมคะ ฝั่งที่เป็นตัวเลขจะเป็นคำถาม ฝั่งนี้จะเป็นคำตอบนะคะ ให้เราโยงเส้นจับคู่ให้เรียบร้อยนะคะเรามาดูข้อ 1 Where do bear live? เขาถามว่าหมีอาศัยอยู่ที่ไหน ต่อไปข้อ 2 What is your favorite sport? คุณชอบกีฬาอะไร ข้อ 3 What can you see in the sky? คุณเห็นอะไรบนท้องฟ้า ต่อไป How much does milk cost? ถามว่านมราคาเท่าไหร่ แล้วข้อสุดท้าย What can you see in the city? คุณเห็นอะไรในเมืองนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูฝั่งนี้เหมือนเช่นกันนะคะ ข้อ A บอกว่า is ping pong นะคะ ก็คือปิงปอง กีฬาปิงปองนั่นเอง ข้อ B is cost นะคะ 80 pounds a bottle นะคะ 80 ปอนด์ต่อขวดนะคะ ราคาของอะไร ข้อ C I can see lots of big building ฉันเห็นตึกใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย ข้อ D they live in the mountain ฉันอาศัยอยู่ในเขาหรืออยู่บนเขานะคะ อยู่บนยอดเขา ข้อ E I can see the star ฉันเห็นดาวนะคะ เราก็โยงมาสิคะ เขาบอกว่าหมีอยู่ที่ไหน เมื่อกี้มีอะไรคะ มี mountain เราก็โยงมาหาข้อ D นะคะ เราก็โยงจับคู่ระหว่างคำถามกับคำตอบให้ถูกต้อง หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คุณครูก็ขอพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาต่อกันในหน่วยถัดไปนั่นคือ Unit 1 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอ say goodbye bye bye ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย